สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League 2023 กันนะ ตอนนี้การแข่งขันของเราเข้าสู่วีคที่ 19 กันแล้วอะ ก็เป็น วีคสุดท้ายแล้วของ เลกแรกนะ วีค 20 วีคหน้าก็จะเริ่มเลก 2 กันแล้วอะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูคู่นี้ปิดท้าย เลกแรกกันเลยนะเป็นการพบกันนะระหว่าง Manchester City วันนี้ เปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับ Paris Saint-Germain ฮะ บิ๊กแมตช์ปิดท้ายเลกแรกกันเลยฮะมาดูกันฮะว่า ใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากันนะ มาดูในส่วนรายชื่อผู้เล่นเจ้าบ้านนะเอเดสันนะผู้รักษาประตู Man City กองหลังมีกันเซโลลาปอตดิอาส วอลเกอร์ฮะ แดนกลางมีกุนโดกันโรดรีเควินเดอบรอย นำด้านหน้ามาโดยโฟเดนมาเลสและ Haaland นะ จัดเต็มกันมาทั้งสองฝั่งแน่นอนนะโดยเฉพาะเมื่อสักครู่ในรายชื่อเจ้าบ้านก็จัดเต็มนะ เดี๋ยวมาดูทางฝั่ง PSG กันบ้างนะมีใครลงในสนามกันบ้างดอนนารุม่าผู้รักษาประตู ด้านหลังเหนียวแน่นด้วยเมนเดสมากินยอสลามอสและฮาคิมี่ฮะแดนกลางมีซานเชสเวติลุยส์ฮะ แล้วก็นำหน้ามาโดยสามประสาน Messi Neymar และเอ็มบัปเป้ฮะ มาดูผลงานของทั้งคู่กันสักหน่อยนะตอนนี้ Man City อยู่อันดับ 3 นะมี 36 คะแนนส่วน PSG อยู่อันดับ 8 นะมี 30 คะแนน เดี๋ยวมาดูนะว่า ใครจะเก็บแต้มไปเติมในตารางคะแนนปิดท้ายเลกแรกกันได้ เกมเริ่มต้นนะบัดนี้ Manchester City เคลียร์เปิดเกมไปก่อนนะ จะบุกจากซ้ายไปขวาของทางหน้าจอ วอลเกอร์ไปต่อส่งให้กุนโดกัน วอลเกอร์ย้อนมาดิอาส เควินเดบรอยไปต่อให้มาเลส มาเลสเอาไปได้ดีมาเลส จะเลาะไปให้ได้แต่ก็สุดท้ายทำออกหลังเองอะ ก็ จะได้ตั้งเตะขึ้นมา PSG ดอนนารุมาเล่นมาโอ้โหส่งตรงนี้หวาดเสียวเกือบโดน ผู้เล่น Man City โฉบไปได้ โอ้โหแล้วก็ส่งไม่ดีนะสุดท้ายเสียบอลจนได้แล้ว Haaland จะเงื้อเท้ายิงตรงนี้แล้วซ้ำอีกที่โอ้โหเซฟบุดบิด โอ้โหต้องบอกว่าแก้ตัวให้ตัวเองได้เลยนะลูกนี้ดอนนารุม่ากับการเซฟเพราะว่า พลาดมาจากตนเองนะที่ส่งพลาดไปให้คู่แข่ง ยังรอดไปฮะ แต่ก็จะต้องลุ้นเสียกระเตะมุมฮะของ Manchester City เป็นโฟเดนยืนกับเดอบรอยฮะเป็นโฟเดนเล่นสั้นมา โฟเดนพาเข้ากรอบเขตโทษล็อกให้โรดรี ดิอาสมาให้เอา Haaland มีช่องยิงปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหโด่งสูงไปหน่อยฮะข้ามคานไป ได้ช่องยิงนะ Haaland ไม่น่าเชื่อเขาพลาดลูกนี้
Better result. That's a poor effort.
ศูนย์หน้าจอมสังหาร ระดับเขาไม่น่าพลาดนะแต่ก็ไม่ได้ประตูจังหวะนี้ เราจะตั้งเตะขึ้นมา ดอนนารุม่า Manchester City กดคู่แข่งก่อนแล้วในช่วงต้นเกม เป็นทีของ PSG บ้างฮะจะขึ้นไป Messi ฮะ Messi ปะทะกันเซโล ก็ตอนนี้กันเซโลยังอยู่ Man City อยู่ฮะในเลกแรก เดี๋ยวพอเริ่ม week หน้า week 20 เลก2ก็จะย้ายตามตลาดจริงกันนะ กันเซโลก็จะย้ายไปบาเยิร์นนะ อันนี้ก็จะเป็นแมตช์สุดท้ายของกันเซโลกับ Manchester City ได้ฟรีคิกครับ PSG Messi จะเปิดเข้าไป Messi โยนเข้ามาข้างในแต่ซิตี้โขกมาได้ฮะ แล้วก็ได้บอลมาเล่นต่อ โฟเดน โอ้แล้วแทงลูกนี้ Haaland ไม่มีธง Haaland โอ้โหตรงนี้ไปเสียบ Haaland จากข้างหลังฮะ จะมองว่าเป็นตัวสุดท้ายเลยหรือเปล่าฮะ นั่นเลยฮะโอ้โหมองเป็น ตัวสุดท้ายฮะเซอร์กิโอ รามอสโดนใบแดงเลยฮะโอ้โหเสียบ Haaland จังหวะนี้แล้ว Haaland เจ็บหรือเปล่า ก็ตามกฎเลยฮะเสียบโอ้โหแล้วเสียบดักด้วยฮะถึงจะไม่ตัวสุดท้ายก็ อาจจะแดง โอ้โหแล้วต้อง แก้เกมแล้วเอา Messi ออกเลยฮะ PSG สาหัสเลยฮะเพราะว่า ต้องส่งหลังมาแทนนะ ด้านหน้าก็จะเหลือแค่ Neymar กับ เอ็มบัปเป้ฮะโอ้โหสถานการณ์ วิกฤตแล้วเอารถยิงลูกนี้ฟรีคิกไม่เข้ากรอบฮะเดอบรอย สถานการณ์หนักเลยฮะ PSG
Poor technique,
ต้องยอมสละ Messi ไปฮะ
as well. That needed to go into the box.
ไม่งั้นเดี๋ยวหลังจะโบอะเพราะว่าซิตี้ก็ เกมบุกรุกเร้าดุดันแล้ว เอาด้านหลังไว้ก่อนนะ PSG แล้วรอโอกาสสวน ในฐานะที่มีจำนวนผู้เล่นน้อยกว่า กรรมการวันนี้ก็เป็นสุภาพสตรีตัดสินได้เด็ดขาดเลยฮะ ควักใบแดงลูกนี้ใบแดงใบนี้ให้รามอส แต่ได้ลุ้นนะจังหวะนี้ PSG ได้บอล มากินยอสเล่นสั้นในซันเชส เอา Neymar เอาเลยมาแหวกลุยไปโอ้โล่งๆเอา Neymar ปาดมาลูกนี้โอ้โหเกือบถึงเท้าเอ็มบัปเป้ แต่เคลียร์ไม่ได้ก่อนนะ Man City แล้ว โต้กลับมาเลย เดบรอยพาเอาเดบรอยพามาเองแล้วยกลูกนี้ให้ Haaland เกี่ยวลงได้ Haaland ลูกนี้ก็โดน จิ้มแย่งไม่ได้ Haaland เสียบอล แล้วก็ไปเข้าสู่อ้อมกอดของดอนนารุม่า โยนยาวขึ้นมาดอนนารุม่า แล้ว PSG ก็ต้องบอกว่าถึงจะเหลือ10คนแล้วก็ต้องเสีย Messi ไปแต่ ก็ยังได้ลุ้นอยู่ฮะ เกมรุกก็ ยังอันตรายอยู่ฮะ โดนใบเหลืองกันบ้างฮะทางฝั่ง Manchester City คายวอลเกอร์
You can't be surprised.
ไปฟาว
That was a poor challenge, you have to say.
จังหวะนี้ ถึงลูกถึงคนเลยฮะ รับใบเหลืองไป จะได้ฟรีคิกฮะเป็น Neymar เอาลูกบอลมาตั้งแล้ว ก็ดูนะว่า Neymar จะ เล่นลูกนี้ยังไงฮะจะยิงกันหรือเปล่า แต่มุมมันเฉียงออกไกลมาหน่อยฮะน่าจะเปิดเอาเล่นสูตรนะแตะแล้วเข้ากลางมากินยอสปาดคืนเอ็มบัปเป้ให้ Neymar สุดท้ายอยู่ที่ Neymar เอา Neymar ครึ่งไปครึ่งมาเข้ากรอบเขตโทษจะไหลตรงนี้โอ้โหโดนดักไว้ได้แล้วซิตี้ได้บอลจะสวนต่อเนื่องเลยฮะกุนโดกัน เห็น Haaland หรือเปล่าเตรียมแทงแต่ยังไปต่อกุนโดกันด้วยความแข็งแกร่งบังบอลไปได้ดีคลองบอลดีมาที่ Haaland นะ Haaland หาช่องยิง พลิกไปหมุนมา Haaland ชิงเดบรอยจะตอก พลิกมาลูกนี้โอ้โหไม่ได้แล้ว PSG ได้บอลไปแล้วจะโต้กลับไป Neymar เอา Neymar แหวกไป ฮาคิมิมาให้ลุยส์ เวติยาวขึ้นหน้าเห็นเมนเดสโอ้โหแต่ว่าลึกไปถึง เอเดสันเลยตะครุบรับไปเลย ซิตี้เล่นมาต่อ แล้วปอตมาที่มาเลส เดอะบอยเอาไหลให้ มาเลสลูกนี้โอ้โหเสียจังหวะกันไปหน่อยฮะ เสียบอลให้ PSG ไป มากินยอสไปที่ลุยส์ ฮาคิมี่ให้เวรติ ไปโอ้โหลูกนี้ส่งโดนดัก แต่ยังเอาคืนไม่ได้เวรติแล้วบอลมาให้ Neymar แล้ว Neymar ครองบอลไว้ Neymar พามา Neymar ลูกนี้ ยังหาช่องยิงเองหรือเปล่ายังไม่ส่งให้เพื่อน Neymar โอ้โหจะเกี่ยวหลบหลังแต่โดนแย่งมาได้ อย่างลูกนี้โอ้โหซิตี้ไปเลี้ยงบอลเสียบอลเลยเอ็มบัปเป้พาเข้ากรอบโทษปัดไปลูกนี้โอ้โหลูกนี้ Neymar เกือบโฉบมาจิ้มได้ ยังคงเป็นรถยิงลูกนี้โอ้โหเอ็มบัปเป้ โหต้องบอกว่าเอาแล้วลูกนี้ จะไปรับลูกบอลอยู่แล้วแต่ดันไปโดนเท้าออกหลังเอเดอร์สัน ลูกยิงเอ็มบัปเป้ลูกนี้โอ้โหกะเสียบมุมแล้วแต่ ยังรอดไปอะ เอเดอร์สันยับยั้งไว้ก่อนนะประตูนี้ ก็ต้องบอกว่า10คนของ PSG ก็ไม่ได้ ดู ท้อแท้อ่อนล้าไปฮะกับดูน่ากลัวเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องดูนะว่า10คนของ PSG วันนี้จะ สู้ดีๆแค่ไหนฮะได้แต่มุมต่อเนื่องด้วยฮะ แต่ดูจากสถานการณ์ก็ต้องยอมรับว่าเสียเปรียบสุดๆเลยฮะ ผู้เล่นน้อยกว่าแถมมาเยือนด้วยฮะแพ้ทั้งจำนวนผู้เล่นและ เสียงเชียร์ในสนามฮะ แต่โอ้โหจะโยกมาลูกนี้ก็ยังได้เตะมุมต่อฮะ PSG แล้ว PSG มาลูกนี้ไขว้ให้ฮาคิมี่กล้องซูมยิงกันโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยฮะ ฮาคิมี่ ยิงจากนอกกรอบเขตโทษนะโอ้โหบอล กล้องต้องซูมนะเพราะด้วยความแรงอะ ยิงพุ่งเข้าไปเลยอะโอ้โหในกรอบนะ ยิง
Just look how well balanced he is. He knows he's going to be
เบียดเสาเข้าประตูไปเลยอะลูกยิงสุดสวยของโหลูกผ่านทุกคนมันเลยอะผ่านมือเอเดอร์สันด้วย เอาละผู้เล่นน้อยกว่าแต่ขึ้นนำเลยอะบุกมานำถึงถิ่นนะ PSG โดยฮาคิมี่ ก็นาทีที่37นะ ก็ต้องว่าถือเป็นช่วงท้ายครึ่งแรกเลยฮะ PSG ทีมเยือน
Goal for Paris Saint-Germain,
มาได้ประตูขึ้นนำฮะ
number 2, Achraf Hakimi.
Man City ก็ ต้องเร่งเอาคืนให้ได้นะ ได้เปรียบกับเขามากหลายข้อแต่ โดนนำซะแล้วฮะ
Well, as the stats confirm, City have controlled the ball, but without
แล้วก็เข้าสู่ช่วง
creating enough chances.
10 นาทีสุดท้าย5 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกแล้วฮะก็
Into their front players
โอ้โหแล้ว PSG ได้บอลมาด้วยฮะ
into this.
เอาแล้วซานเชสลุยมาลูกนี้ ให้ Neymar ไขว้คืนซานเชส ยังไม่แทงให้เพื่อนเดี๋ยวจะล้ำหน้าซานเชสคลองมาโอ้โหของมากไปโดนเสียบอล PSG ไอ Man City จะโต้กลับไปจิ้มนิ่มๆให้กุนโดกันไขว้คืนมาเลสไปถึง Haaland ให้กุนโดกัน กุนโดกันไหลให้โฟเดน โฟเดนกระชากลากไป ดึงจังหวะหลอกมาให้ Haaland โฟเดนโอ้จะแทงลูกนี้โดนดักซะแล้วอะ ดอนนารุม่าสาดยาวขึ้นมาก่อนเลย ให้จบครึ่งแรกไปก่อนนะแต่ซิตี้แล้วโอ้โหแล้วแทงมาตรงนี้ต้องโล่งนะมาเลสมาแล้ว เตรียมปาดเข้าในลูกนี้โอ้โหเกือบถึง Haaland สกัดลงมาได้ก่อนนะเปเช่แล้วซัดลูกนี้ติดบล็อก เดอะบอยพลิกมาตรงนี้มาเลส แล้ว
Well, they've won the ball back quickly.
ยังคงได้ลุ้นต่อฮะกรรมการให้โอกาส โอ้แล้วก็บอลอยู่ที่ประตูแล้ว
Getting close to the keeper.
สาดขึ้นอ้าวแต่ลูกนี้ยังไงฮะยังได้บอลนะเอาบอลมาอยู่ที่ Haaland ฟาดลูกนี้โอ้โหต้องเซฟเลยฮะดอนนารุม่า ยังไม่จบนะครึ่งแรก บอลยังไม่ตายอะยังเข้าทาง Man City อยู่ แถมได้เตะมุมต่ออะ เป๊ปอาจต้องการประตูตีเสมอ ในช่วงครึ่งแรกให้ได้เลยอะเพื่อที่จะ ได้เปรียบ มากขึ้นนะ จะได้เล่นง่ายขึ้นในครึ่งหลังอะตอนนี้ ได้ลุ้นเตะมุม โฟเดนเปิดเข้ามาลูกนี้ก็โอ้โหเข้ามือดอนนารุม่าแบบนี้ก็เรียบร้อยอะนกหวีดก็ต้องถูกเป่าขึ้นออกมาให้ดังเลยฮะกรรมการเป่าหวีดจบครึ่งแรกไปก่อนนะ ก็เป็น
Certainly have got to give this man high marks for his work up to this point, Stuart.
ทีมเยือน เปเช่ บุกมันนำ Manchester City อยู่ 1-0 เลยฮะเดี๋ยวพักครึ่งกันสักครู่มา
I really liked his first half display.
ชมเกมมันเกมนี้กันต่อฮะ
Certainly the most influential player on the field, and I'm expecting more of the same in the second 45 minutes.
เอาละมาลุยกันต่อในครึ่งหลังอะกับเกมนี้ Manchester City ปะทะ PSG กับการแข่งขัน PP Premier League 2023อะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตตารางคะแนนกันอีกสักรอบอะ ก่อนแข่งนะ Man City อยู่อันดับ 3 นะมี 36 คะแนนนะส่วน Paris Saint-Germain อยู่อันดับ 8 มี 30 คะแนนนะ ก็ PSG ตาม Man City อยู่อะแต่ว่าในเกมพวกเขานำอยู่นะตอนนี้ ก็อาจจะต้องการแต้ม เพื่อบีบช่องว่างเลยฮะขึ้นไปสูงในตารางคะแนน ส่วนซิตี้ก็ไม่ยอมแน่ๆฮะ ต้องบอกว่าลุ้นแชมป์ได้เลยฮะอยู่อันดับ 3 ตอนนี้ อันดับ 1 น่าจะเป็นบาเยิร์นหรือเปล่าฮะต้องเช็คในตารางคะแนนกันได้ฮะ ในไอ Instagram PP Premier League ฮะ จังหวะนี้มาเลยฮะ Haaland ลุยมา
Possibilities inside the box.
เล่นย้อนมากันเซโล
Just knocking it around, looking to carve out
ไหลให้โรดรี
De Bruyne.
เดอะบรอยเอาลูกนี้โดน
Well, that's how to keep the opposition at
จิ้มฮะซันเชสจิ้มมาได้ Neymar เอา Neymar พุ่งมา Neymar ลุยมา Neymar ยังคงมาต่อเนื่องเอาลูกนี้มาถึงเอ็มบัปเป้ยิงลูกนี้โอ้โหต้องเซฟเลยฮะเอเดสันไม่มีธงด้วยฮะ แทง ผ่านมาอย่างสวยเลยฮะลูกนี้ ได้จบฮะโดยเอ็มบัปเป้โอ้โหยิงเน้นๆทิศทางเลยฮะแต่เอเดสันไม่พลาดฮะ ช่วยทีมไม่ได้ยัง รอดจาก ประตูที่2ฮะแต่ก็จะได้เตะบุมต่อเนื่องฮะ PSG Neymar เล่นสั้นกับฮาคิมิ ฮาคิมิคลึงไปโยกมา แล้ว Neymar เข้ากรอบโทษไหลไปให้ซานเชส Neymar ฟาดไกลลูกนี้โอ้โหได้ปัดอีกแล้ว ยิงกันคมกริบเหลือเกินนะวันนี้ PSG แม้ผู้เล่นจะน้อยกว่า
But maybe, just maybe, that great save will inspire them now.
ต้องบอกว่าสุดยอดแล้ววันนี้ แต่ Man City ก็ต้องบอกว่าโอกาสยังไม่ได้ปิดไปฮะยังมีโอกาสอยู่ว่าเพราะว่าเวลาเหลืออีกเยอะเลยฮะ ตามอยู่ลูกเดียว ต้องเร่งกับประตูตีเสมอมาให้ได้ก่อนนะ Man City โอ้โหตรงนี้ก็เสียบอลให้ PSG ไปแล้ว เอ็มบัปเป้ พามา เอ็มบัปเป้ครองบอลให้ฮาคิมี่เอาฮาคิมี่กระชากลากเข้ามุมขวาเตรียมเปิดโยกไปโยกมาปะทะกับกานเซโล กานเซโลดักได้ตรงนี้แต่ฮาคิมี่ยังไปเก็บแล้วทำไม่ดีมาให้เวรติจะหาช่องยิงแล้วไหลมาตรงนี้มา Neymar ที่ฟาดโอ้โหต้องเซฟอีกแล้วว่ายัดมุมแคบมุมนี้ เกือบได้ลุ้นเป็นประตูเลยนะแต่ว่า เอเดอร์สันยังเซฟไว้ได้ฮะ เปลี่ยนตัวทางฝั่ง PSG คนน้อยแต่จี๊ดจ๊าดจริงๆนะวันนี้ เหมือนคนน้อยลงไม่ได้มีผลอะไรกับทีมเขาเลยฮะ Neymar จะหาช่องยิงโอ้โหได้ยิงนะ ผ่านช่องมาแต่ไม่ตรงกรอบอะ ลูกนี้พยายามจะปั่นโค้งแต่โค้งไม่พอโอ้โหเกือบไปเหมือนกัน Neymar วันนี้เล่นดีๆจริงๆอะ เดี๋ยวเรามาดู Head to Head ของคู่นี้กันสักหน่อยฮะกับการแข่งขัน PP Premier League ที่ผ่านมานะในซีซั่น 2021 เป็น PSG ชนะทั้ง 2 แมตช์เลยฮะ 4-1 และ 2-0 นะ ส่วนซีซั่นที่แล้วฮะ 2022 เป็น Man City ชนะทั้ง 2 แมตช์นะสลับกันเป็น 2-1 และ 4-3 ก็ต้องบอกว่าสถิติ
She have dominated
สูสีกันเลยฮะ
15 minutes.
แต่ว่าใน
Threatening with it.
ฤดูกาลที่แล้ว Man City ฟาดเรียบฮะ
Another.
แต่ว่าตอนนี้ PSG นำอยู่ฮะในเกมวันนี้ เดบรอย แล้วให้ Haaland ลูกนี้ยังพลิกไม่ได้ โรดรี้เอาให้ Haaland อีก โรดรี้มาให้ โฟเดน กันเซโล ย้อนไปลูกนี้โอ้โหโดนดักไว้ได้แล้ว เปเชจะโต้กลับไปเลยฮะลุยส์
And into the last 20 minutes.
ฮาคิมี่ พาล้อริมเส้นขวาไปเอาฮาคิมี่ไปเองฮาคิมี่ลุยไป ฮาคิมี่ ย้อนมา แล้วไหลให้ Neymar โอ้โหควายตรงนี้โดนดัก บอลไปเข้าทาง Man City แล้วอะ โดนดักไว้ได้อีกแล้วเปเชมาต่อลุยส์ แล้วโอ้โหล็อกเข้าในกรอบเขตโทษได้โยกไปโอ้โห เล่นได้ดีจริงครับวันนี้เปเชลุยส์ให้เวรติแล้วลูกนี้มาให้เอ็มบัปเป้โอ้โหเรียบร้อยฮะ 2-0 ลูกนี้ต้องบอกว่าเป็นการเข้าทำที่สุดยอดเลยฮะของเปเช ชิงกันไปกันมาสุดท้ายได้จบตัวเอ็มบัปเป้ฮะ ขนาดคนน้อยกว่าโอ้โหวันนี้เปเชมาดีจริงๆฮะเผลอๆการที่คนน้อยกว่าอาจจะทำให้เป็นคีย์ของ การประสบความสำเร็จในวันนี้ได้เลยฮะ
Control. That's a brilliant goal.
บอลมาถึงเอ็มบัปเป้แบบนี้ก็ไม่มีเหลือยากเกินต้านทานนะ โอ้โหเป๊ปหัวเสียสถานการณ์ยากลำบากแล้วเวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆ 2-0 ไปแล้วอะเอ็มบัปเป้จัดให้ PSG ขึ้นนำห่าง นาทีที่ 75ฮะ Manchester City คงโอ้แล้ว Haaland จะลุยเดียวมาเอายังไปได้ จะโดนจิ้มมาได้ฮะ โอ้โหแย่แล้วเป๊ปจะแก้เกมอย่างไงฮะ ต้องได้ลูกแรกมาก่อนนะเอา Haaland ได้บอลมา Haaland ไหลให้โฟเดนมาที่มาเลส มาเลสให้กุนโดกัน Haaland หักลูกนี้ แล้วเป็นบอลของ เปเชเอาแล้วแทงมันสวยเอาลูกนี้มาอีกแล้วลุยส์ โอ้โหจะเจอลูกที่3หรือเปล่าพาบอลมาแล้วย้อนมาให้ Neymar ฟาดไกลตรงนี้ติดบอลแล้วซ้ำอีกที่โอ้โหเรียบร้อยฮะ 3-0 นะโอ้โห Neymar ยิงลูกนี้ สวยงามไหมฮะ โอ้โหวันนี้เปเชนี่ ไม่ไหวจริงๆฮะ ไม่ถึง Man City ไม่ไหวจริงๆฮะโอ้โหเจอ พลังความสามัคคีของเปเช คนน้อยกว่า
Well, here it is again, and the
แต่ว่าจี๊ดจ๊าดเหลือเกินนะ
is devastating. It's so hard to defend
ซ้ำโอ้โหแล้วลูกนี้ยิงมาอีกทีโค้งโค้งสวยด้วยฮะ
The outcome was never in doubt, was it?
อุตส่าห์ติดบล็อกกันสุดท้ายยิงอ้อมเอวมาโค้งเข้าประตูเฉยเลยฮะ เป๊ปก็คงถอดใจแล้วเกมวันนี้น่าจะยากแล้วที่จะ กลับมาได้ฮะ 3-0 นะ Neymar นาทีที่ 81 โอ้โหก็ แทบจบอะ Man City ก็อย่างน้อยไอ้ประตูปลอบใจให้ได้ซะก่อนนะลุยไปให้ดีที่สุดนะ เดี๋ยวไปดูผลงานในวีคที่แล้วกันหน่อยนะของทั้งคู่ Man City บุกไปชนะแอตแลนตามา 3-2 อะ ส่วน PSG แพ้คาบ้านต่อสเปอร์มา 2-1 นะโอ้โห ผลงาน PSG มาดีในวันนี้ มาดีในเกมเยือนนะแถมเจอหนักกว่าในเกมเย่าเขาแล้ว แต่โหเรามาอีก จะเป็น 4 หรือเปล่าแล้วลุยส์ยิงลูกนี้โอ้โหขอปัดไว้ก่อนนะไม่อยากโดน 4 อีกแล้ว กรรมการมาย้อนให้ใบเหลืองกับ รูเบนดิอาสนะ เดี๋ยวมาดูโปรแกรมใน week หน้าเปิดเลก 2 กันนะ week 20 Manchester City โอ้จะบุกไปเยือนเชลซีเลยงานหนักรออยู่ส่วน PSG ก็มีงานหนักรออยู่ที่บ้านเหมือนกันนะจะกลับไปเล่นที่บ้านต้อนรับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยโอ้โห น่าดูน่าชมกันทั้ง2แมตช์ติดตามกันได้นะกับการแข่งขัน PP Premier League แล้วเปิดมา PSG ดูเหมือนจะ มีความกระหายอยากจะได้อีกสักลูกอะ เอ็มบัปเป้มาแล้วเอ็มลูกนี้โอ้โหเกือบเป็นประตูที่4อะเอ็มบัปเป้ แต่ ออกไม่ตรงกรอบอะ Man City ก็หมดมุกแล้วไม่รู้จะทำยังไง ให้โอกาส กรีลิชไปแทนโฟเดนนะ วันนี้ Haaland มีโอกาสยิง2ครั้งยังไม่เข้าเลยอะ ก็อาจจะ ได้สักลูกปลอบใจไว้ก่อนนะ Man City ในวันนี้ แต่เวลาเหลือน้อยแล้วอะ วอลเกอร์ย้อนมา Haaland ยังไปได้มาให้กิลิชโยกเข้าในแล้ว Haaland ยิงลูกนี้โอ้โหก็ยังติดเซฟดอนนารุมม่า Haaland ทำอะไร PSG ไม่ได้แล้ววันนี้ ส่งมาสวยได้ช่องยิงแล้วแต่ว่ามุมแคบอะดอนนารุมม่าก็ไปยืนปิดไว้แล้ว จะได้ลุ้นเตะมุมในช่วง ท้ายครึ่งหลังที่ทดเจ็บมา3นาทีอะ Man City อาจจะอยากได้อีกสักลูกฮะ เปิดเข้ามาลูกนี้ฟาดเข้าไป แล้วยังไงโอเคลียร์มาได้ฮะ PSG ก็อยากจะจบแบบคลีนชีทนะ เผลอๆจะเอาอีกลูกเลยหรือเปล่าเพื่อความสะใจ Neymar ลุยมาแล้ว แล้วก็กรรมการเป่านกหวีดบอกว่าพอได้แล้วว่าจบนะเกมวันนี้โอ้โหเละแล้ว Man City คาบ้าน เจอ PSG ซัดไป3ลูกเลย ก็เป็น PSG ได้3แต้มไปในวันนี้เอาชนะได้อย่างงดงามมาส่วน Manchester City ก็ไร้แต้มในบ้าน นะในวันนี้ เขาคนนี้เล่นได้ดีจ้าวันนี้ โหโอกาส5ครั้งนะเป็น1ประตู ก็สุดยอดนะ คนเหลือ10คนเหลือน้อยกว่าด้วย10คนก็ชนะได้ อย่างถล่มทลายฮะ บทสรุปเกมนี้ Manchester City 0 Paris Saint-Germain 3ฮะเดี๋ยวไปชมไฮไลท์ทำประตูนะในช่วงท้ายฮะสำหรับผมเดี๋ยวล่ำลาไปก่อนนะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะ สวัสดีครับ
They take it short. Kimpembe. And a goal! They've taken the lead! They're playing a man short, but that doesn't seem to bother them. We shouldn't be surprised. Hakimi. Down to Verratti. Mbappe! And a goal to increase their advantage. It's a 2-goal lead now. Fabian. Can he find the net? Neymar! And a goal to settle the issue once and for all.